พิธีกวนข้าวทิพย์นะครับ
นี่
ประเพณีอีสานนะครับ
เทใส่ก่อน น้ำมนต์อย่าเทใส่เบิดเด้อถ้ามันหลายหม้ออยู่ เอาเทใส่พอ เอาวันนี้จับหม้อ จับทุกคน ว่าตามปู่เด้อ อิมัง คุคาริ
คุคาริ
อักขิ
อักขิ
ยาคู
ยาคู
ปัตตา
ปัตตา
ตาตุง
ตาตุง
วะเทมิ
วะเทมิ
เอาบัดเอาอันนั้นมาเท คอย เอาอันนั้นมาให้อันตักใส่ เอาผู้ตักมา
เริ่มพิธีกวนข้าวทิพย์นะครับ เริ่มพิธี
โอ้ ย่อยหยาดๆ เลย
เริ่มพุทธมนต์เรียบร้อยนะครับ
เราจะเฝ้า
อันนี้เป็นหม้อที่ว่าเพิ่นเตรียมนะครับ
เอาไม้ไป เอาไม้ไป เอาคนละอัน ถือไว้ เดลงมาข้างนึง
พาไปเบิ่งใกล้ๆ นะครับ
เดไว้คนละอัน
นี่เป็นหม้อนะครับ เพิ่นเตรียมไว้
เพิ่นให้ของขัน ของขันด้วยล่ะ
พวกผู้ใหญ่เบิ่งเพิ่นเด้อ เบิ่งจะบอกลูกบอกหลานรู้จักชื่อเอา
ทิพยัง ปูเทมิ ปูชามิ
ปูชามิ
ข้าวต้ม
ข้าวต้ม
อัตตะ
อัตตะ
ข้าวสวย
ข้าวสวย
ตาตุง
ตาตุง
เอาคน
คน
คน เออ วัน นั่นละ
เฮ็ดข้าวทิพย์ ข้าวมธุปายาสนะครับ อันดับแรกเพิ่นก็ให้ผู้
เอา วันนี้แล้วเราดังข้างหมดเลยวันนี้ จบเวทีแล้ว เบิดแล้ว เลย
เย็นๆ ให้ดังไฟติดก่อน
ได้
พิธีแล้วแล้วเลย
พิธีแล้วเราเอาวันนี้ ผู้สิเป็นฟังเพลงก่อนบัด
เอาแล้วบริหารเลย ลูกหลานเยาวชนรุ่นใหม่เลย ที่เอาลูกหลานเอ้ย ผู้เกิดใหม่วัยรุ่น นั่งพอใหญ่
อันนี้กำลังเตรียมเตานะครับ
ตาฟ้าตามัว ไม่ได้ว่ากันเขา เฒ่ารุ่นนี้ไม่เฒ่า เพิ่นว่าเพลงหยังวะ บางดอกขาว
จุดได้ปะ
จีบสาวเฒ่า เว้ามวน ตำรานี่มันง่ายเลยหรอกผู้หาว่า เอาซอยกันเด้อ
เริ่มจุดเตานะ
เพิ่นมากู้กันเรียบร้อยแล้ว
บอกมาเลย
บอกงานให้เพิ่น เพิ่นพาลูกพาหลาน พาพี่พาน้อง ครับ เฮ็ดไปนำ พอแปลถามหาแต่พราหมณ์
อ้อมข้างเพิ่นก็เอาเชือกบ่ให้ลอดนะครับ ตามประเพณีบ่ให้ลอด มีต้นกล้วยต้นอ้อยนะครับ ทุกเสาสี่มุมนะครับ คลิปดังนะครับ คลิปดัง คลิปดังไฟ <laughs> คลิปดังไฟ
เอาไปหา
คนดังคนดัง
คนดัง คนดัง
เป็นคลิปดัง
แม่ที่เราถือ
ฮะคนดังนะครับ คนดัง
เอาไป
เอานะครับ เบิ่งคนดัง
อย่าว่าดังไฟบ่ติดนะ
มานี่ล่ะมาเอาศีลห้าเนาะ
เบิ่งคนดัง คนดังนะครับ
เ
คลิปคนดัง
แต่ว่าใส่แม่ได้ลูกมาคิมอันนี้กูก็ว่าโทษดอกลูกมาคิม
<laughs> คนดังครับพี่น้อง กวนข้าวทิพย์นะครับ มากวนช่วยกันเด้อ เอาไปห่อ
มายังภันเต
ใส่ลง
มายังภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสะระเณ
แล้วจากแม่ชีน้อย กวนแล้วแล้วก็พวกผู้เฒ่านะครับ
ทุติยัมปิ มายังภันเต วิสุงวิสุง
เริ่มทยอยทยอยมานะครับ
ติสะระเณ
โอ้ เพิ่นกวน
ปัญจะ
ใส่นะครับ
ยาจามะ ตติยัมปิ
เพิ่นออกวัด
วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสะระเณนะ สหะ ปัญจะ สีลา นิยาจามะ
เจ้านับรอดคอยเป็นมาที่ตัก
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ครับ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
ข้าวมธุปายาสนะครับ
สัมพุทธัสสะ เอาตั้งนะโม
นี่เป็นน้ำ ส่วนผสมก็จะมีหลายอย่างครับ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา
โอ้ควนไงกรุบเลยบัดนี้
สัมพุท ธัสสะ
บัดนี้ก็มีจุดสี่เตานะครับ
พุทธัง
กวนลงไป
สรณังคัจฉามิ
ซอยกันนะครับ
ธัมมัง ธัมมัง สรณังคัจฉามิ สังฆัง สรณังคัจฉามิ
มาทางพี่น้ำมาทางพี่น้ำ
ตติยัมปิ ตติยัมปิ ส่วนกันก็เป็นพระ ตติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง สรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ปานา
ก็ รีวิวตอน
ติปาตา
ต่อไปเบิ่งนะครับช่วง
เว
ตอนค่ำๆจักหน่อย
รมณี สิกขา
ว่าตอนนี้
ปะทัง
สิคั่นหัวนะครับหัวกะทิ
สัมมา ทิยามิ
เคี่ยวใส่ก็สิมีพวกน้ำ
อาทินนา
ตาลน้ำอ้อย
ทานา
กะทิมะพร้าวนะครับขูดใส่กันพวกแป้งพวกนม
เวรมณี สิกขา
นะครับตัวนี้
ปะทัง สัมมา
ส่วนผสม
ทิยามิ
น้ำผึ้ง
กาเม สุมิจฉา จารา เวรมณี
โอ้ยคักเลย
สิกขา ปะทัง
นะครับส่วนผสมก็หลักๆเขา
สัมมา ทิยามิ
ก็มีส่ำนี้ แต่ว่าก็หลายกว่านี้นะครับผมมาเบิ่งบ่ทัน
โมสา เวรมณี สิกขา ปะทัง สัมมา ทิยามิ
มีเนยพร้อม
สุราเม
เป็นของหวาน
เมยะ มัชฌะ ปมา ทัฏฐานา เวรมณี สิกขา